สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับโบลิ่งในรายการอึ้งทึ่งเสียวค่ะ อึ้งทึ่งเสียววันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตที่เรียกกันว่าควายค่ะคุณผู้ชม คุณประโยชน์ของควายเนี่ยหลายๆคนก็จะคิดถึงเรื่องการใช้แรงงานนะคะไม่ว่าจะเป็นการใช้ไถนาหรือว่าใช้เป็นยานพาหนะ หรือแม้กระทั่งในบางพื้นที่เนี่ยก็นิยมนำเนื้อควายมารับประทานบริโภคเป็นอาหารอีกด้วยนะคะ แต่คุณผู้ชมคะยังมีอีกสิ่งหนึ่งของควาย ซึ่งสามารถนำมาทำประโยชน์ได้เช่นเดียวกันค่ะ และวันนี้ค่ะโบลิ่งพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอนาว่าจังหวัดนครพนม อีกส่วนที่ว่านี้เนี่ยนะคะ จะคืออะไรและนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างไร เดี๋ยวติดตามในอึ้งทึ่งเสียววันนี้ได้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะโบลิ่งอยู่กับพี่บรรจงเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่บรรจงคะอีกส่วนหนึ่งของควายที่บอกว่าสามารถนำมาทำประโยชน์ได้เนี่ยคือส่วนไหนคะ
เอาเลยครับตามไปดูนะครับผมพาไปดูนะครับผม
โอเคมาค่ะคุณผู้ชมนี่โอ้อะไรเนี่ยนี่อะไรคะพี่บรรจงคะ
พาไปดูครับ อันนี้คือหนังควายนะครับ
คุณผู้ชมคะที่อยู่ตรงหน้าโบลิ่งตอนนี้นะคะ คือหนังควายนะคะ มันมีกลิ่นอะคือที่เดินเข้ามาพอลมพัดแล้วกลิ่นแบบตีขึ้นมาคาวๆมันสาบๆหนังมันหนามากเลยค่ะนี่ถ้าให้ดูตามที่เข้าใจเนี่ยด้านที่คว่ำอยู่ด้านล่างเนี่ยค่ะ อันนี้เป็น
คือด้านนอกครับ
ด้านนอกนะคะ จะมีขนติดอยู่อันนี้ที่เราเห็นขาวๆนะจะเป็นด้านในของตัวมันนะคะ เอาหนังควายนี่มาจากไหนคะเนี่ย
หนังควายนี่นำมาจากโรงฆ่าสัตว์นะครับ
แล้วหนังควายที่ว่าอยู่ตรงหน้าโบลิ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้ประโยชน์อะไรจากมันคะ
เดี๋ยวพาไปดูครับเดี๋ยวขั้นตอนการทำนะไปดู
และอีกหนึ่งจากตัวควายที่สามารถนำมาทำประโยชน์ได้นั่นก็คือหนังควายนั่นเองนะครับซึ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าน้องโบลิ่งตอนนี้ก็คือหนังของควายทั้งตัวซึ่งด้านสีขาวๆนี้ก็เป็นด้านที่ติดอยู่กับเนื้อของควายส่วนอีกด้านก็คือผิวหนังด้านนอกที่เป็นสีดำนั่นเองแหละครับส่วนการจะนำหนังควายผืนนี้ไปใช้ประโยชน์ได้นั้นเขาจะมีขั้นตอนยังไงแล้วจะนำไปทำอะไรได้เชิญชมกันต่อเลยครับคุณผู้ชม
พี่บรรจงคะขั้นตอนแรกนี่เราทำอะไรอยู่คะเนี่ย
เราจะเอาเกลือมาหมักนะครับเกลือหมักหนัง
อ๋อ อันนี้คือเกลือเหรอคะ
เกลือครับ
โอ้ใช้เยอะมากเลยเกลือนี่เรามาหมักเพื่ออะไรคะ
มาหมักเพื่อให้ดับกลิ่นนะครับดับกลิ่นคาวนะครับ
ต้องหมักนานแค่ไหนคะเนี่ยกว่ามันจะหายเพราะว่ามันกลิ่นแรงเหมือนกันนะ
ตอน เราหมักไว้ก็หมักมัน 4-5 วันนะครับ
4-5 วันเหรอคะ
ครับผม
ก็คือเอาเกลือทาไว้แบบนี้
ทาไว้ครับ
แล้วก็ตากไว้อย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่ตากครับ ทาเกลือเสร็จแล้วก็พับแล้วเก็บ ในถังแช่ก่อน
อ๋อทาเกลือเสร็จแล้วก็
ทาเกลือเสร็จ ครับ
พับให้เกลือมันซึมอยู่กับเนื้อ
ซึมอยู่กับเนื้อข้างในครับ
คุณผู้ชมคะที่อยู่ตรงหน้าโบลิ่งตอนนี้นะคะ คือที่เก็บหนังควายนะคะ ซึ่งโอ้โหมีหนังควายอยู่เยอะมากนี่กี่ผืนคะเนี่ย
ประมาณ10 ผืนนะครับได้ครับ
เป็น10ผืนเลยนะอยู่ในนี้ทำไมต้องมาเก็บไว้ในบ่อเยอะขนาดนี้คะเนี่ย
ครับผม อันนี้เรายังไม่จำเป็นต้องใช้นะครับเพราะว่ามันเยอะนะครับเราทยอยทำวันละแผ่นละแผ่นละแผ่นนะครับ
ถ้ายังไม่รีบใช้เนี่ยได้นานแค่ไหนคะ
ได้เป็นปีนะครับ
มันไม่เน่าไม่เสียเหรอคะ
ไม่เน่าครับเพราะว่าเราหมักเกลือเรียบร้อยแล้วครับ
อ่ะแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราทำอะไรกับมันต่อคะ
ขั้นตอนต่อไปเราต้องเอาหนังที่เราหมักไว้นะครับออกมาเอาเกลือออกแล้วก็แช่น้ำนะฮะล้าง
อ่ะงั้นเดี๋ยวไปดูกันว่าทำยังไง
ครับ ครับ
สำหรับการจะนำหนังควายมาใช้ประโยชน์นั้น อย่างแรกเลยก็ต้องนำหนังควายมาหมักด้วยเกลือซะก่อนนะครับ เพราะพี่บรรจงก็บอกว่าเกลือนั้นจะช่วยกำจัดกลิ่นสาบของควายออก จากนั้นก็นำหนังควายที่หมักเกลือมาพับ แล้วก็รวมกันไว้ในบ่อแห่งนี้ ซึ่งมันสามารถควบคุมสภาพไว้ได้เป็นปีแหละครับ แต่เมื่อต้องการนำมาใช้ก็เอาหนังควายในบ่อนี้มาล้างเกลือออก เพื่อเข้าสู่กระบวนการต่อไปนั่นเองล่ะครับคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคะหลังจากที่ผ่านการหมักเกลือเรียบร้อยแล้วนะคะพอจะนำมาใช้ประโยชน์เนี่ยเราก็เอาไปล้างเกลือออก
ครับผม
แล้วก็เอามาขึงแผ่อยู่ตรงหน้าโบลิ่งตอนนี้เรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปทำอะไรต่อคะพี่บรรจง
ขั้นตอนต่อไปจะแล่นะครับจะแล่ให้เป็นเส้นๆนะครับ
เหมือนพี่เขาจะแล่เป็นวงออกไปเรื่อยๆอะค่ะ
ครับออกไปเรื่อยๆครับ
ทั้งแสดงว่าทั้งแผ่นนี้จะเป็นเส้นเดียวกัน
แต่ถ้าให้มันเส้น เป็นเส้นเดียวกันครับ
อ๋อเป็นเส้นเดียวกันหมดเลย
ครับ
จริงๆพูดถึงคำว่าหนังควายมันฟังดูเหนียวแต่พี่เขาดูแบบเขาดูแล่สบายมากใช่
ทำง่ายๆนะ ครับ
มันไม่เหนียวแล้วล่ะคะตอนนี้
ไม่เหนียวนะครับเพราะว่ามัน โดนหมักเกลือเรียบร้อยแล้วครับความนุ่มมันจะมา เรียบร้อยแล้วครับ
มันโดนหมักเกลือมันก็เลยหายเหนียวไปเยอะนะคะหลังจากแร่เสร็จแล้วเนี่ยเราทำอะไรต่อคะพี่บรรจง
มีความนุ่มครับ หายเหนียวครับ แล้วก็เอามาแกะมาคลุกครับ
อันนี้คือหนังควายเมื่อสักครู่นี้นะคะนี่คลุกเรียบร้อยแล้วโอเค
หนังควายที่ทำเสร็จเมื่อกี้ครับ ครับคลุกเรียบร้อยแล้วแล้วก็คลุกแกะเพื่อให้มันดูดความชื้นนะครับ
แล้วเราก็จะ ดูดความชื้นนะคะ
เพื่อให้มันแห้งเร็วนะครับ
แล้วขั้นตอนต่อไปคือ
ต้องตำครับใส่ครกตำนะครับ
ตำเลย เราต้องตำแบบนี้นานแค่ไหนคะ
ประมาณสัก 5 ถึง 10 นาทีครับตำเพื่อให้มันนุ่มนะครับ
พี่บรรจง
หลังจากที่ผ่านขั้นตอนการแล่หนังควายแล้ว ชาวบ้านเขาก็จะนำแกลบบดละเอียดมาคลุกเคล้ากับหนังควายที่แล่เป็นเส้น จากนั้นก็นำหนังควายมาคลุกแกลบ แล้วก็ลงไปตำในครกนะครับ ซึ่งนั่นตอนนี้พี่บรรจงแกบอกว่าจะทำให้หนังควายนั้นมีความแห้งและอ่อนนุ่มอีกด้วยล่ะครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวพอตำเสร็จเราทำอะไรต่อคะพี่บรรจง
ตำเสร็จแล้วเราก็เอาไปตากแห้งครับตากแดด
ตากแห้งเอาไปตากแดด
ครับ ครับ
เราต้องตากไว้นานแค่ไหนคะพี่บรรจง
ตากไว้ประมาณ1 วันนะครับ
พอเราตากอันนี้แห้งเสร็จเรียบร้อยถือว่าขั้นตอนเสร็จหรือยังคะ
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับสุดท้ายแล้วครับ
อันนี้สุดท้ายแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วมันจะใช้ประโยชน์อะไรอะจากหนังควายเส้นๆแบบนี้คะพี่
ครับสุดท้ายแล้วครับ สุดท้ายแล้วคือเราต้องเผาไฟนะครับแล้วก็เอามากินนะครับ
เอาไปกิน
ครับกินได้นะครับ
เนี่ยนะ
ครับผม
พี่บรรจงบอกว่าจะกินไอเนี้ยค่ะแต่ว่าเขาจะมีวิธีการกินกันยังไงนะคะเดี๋ยวตามไปดูกันต่อค่ะเอาละค่ะตอนนี้ข้างหน้าเราก็มีเตาโอ้โหร้อนมากเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะทำการปรุงมาแล้ว
ก่อนที่เราจะกินนะครับเราต้องมานำมาเผาก่อนนะครับ
ค่ะ
เผาจนสุกจนดำนะครับ
เผามันในไฟเลยเหรอ
ครับเผาในไฟเลยครับเพื่อให้มันสุกนะครับ
พี่เดี๋ยวก่อนอีกด้านนึงอ่ะให้คุณผู้ชมดูมันมีขนอยู่นะคะเราไม่ต้องถอนขนไม่ต้องทำความสะอาดไม่ต้องอะไรมันก่อนเหรอ
ไม่ต้องทำครับเดี๋ยวไฟจัดการเองครับ
และเมื่อมันผ่านขั้นตอนต่างๆมามากมายในท้ายที่สุดการใช้ประโยชน์จากหนังควายก็คือการเอามารับประทานนั่นเองแหละครับ <laughs> ซึ่งการจะกินหนังควายนั้นพี่บรรจงแกบอกว่า จะต้องเอามันไปเผากับไฟให้ดำเป็นตอตะโกซะก่อนนั่นเองแหละครับคุณผู้ชม
พี่คะหนูว่ามันไหม้แล้วค่ะ
นี่สตีสุกแล้ว
เดี๋ยวนะพี่ใช้คำว่าสุกเหรอคะ
สุกแล้วครับ
อันนี้คือสุกแล้ว
สุกแล้วครับ
แถวบ้านหนูเรียกมันไหม้แล้วค่ะ พี่เคยหยิบผิดบ้างไหมคะหนูว่ามันก็คล้ายๆกับไม้ที่มันหาแล้วไม่ผิด
ไม่ผิดนะครับไม่ผิดครับครับเพราะว่า
อันนี้หนังควาย
ครับ
สำหรับการเผาหนังควายของพี่บรรจงนั้นก็คือการโยนมันลงไปในกองไฟทั้งชิ้นแบบนั้นไม่ผ่านตะแกรงอะไรทั้งสิ้นและผลที่ได้ก็คือหนังควายที่ดำปิดปีแบบนี้เรียกว่าถ้าไม่ยกขึ้นมาเนี่ยแยกไม่ออกเลยนะครับว่าอันไหนหนังควายอันไหนฟืนว่าแต่มันดำขนาดนี้จะกินยังไงกันล่ะครับเพ่
พี่บรรจงจะทำอะไรกับ ฟืนหนังควายคะ
ก่อนจะกินนะครับต้องทุบเขม่าออกก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็จะ
เอ้ยแค่คอแล้วมันหลุดออกมาเลยอ่ะ หุยมันดูแข็งมากเลยอ่ะพี่บรรจง
ครับผม ทุบไปทุบมาก็นุ่มครับ
หนูอยากลองทุบบ้างจังเลย หนูอยากสัมผัสว่ามันแข็งขนาดไหน เอ้ย สัมผัสมันไม่ได้แข็งอย่างที่ตาเห็นค่ะคุณผู้ชมมันแบบมันมีความแบบหยุ่นๆเหมือนเยลลี่เหนียวเหนียวแข็งๆอ่ะรู้สึกว่ามันยังมีการเด้งได้แต่ก็ดูเหนียวประมาณนึงอ่ะพี่กินให้หนูดูหน่อย
ครับ ครับผม
รสชาติมันเป็นไงบ้างอ่ะ
นุ่มๆเหนียวนิดหน่อยครับ
เหนียวไหม เหนียวนิดหน่อยแต่ว่าเคี้ยวได้
เคี้ยวได้ครับ
นอกจากเมนูนี้เขาเอาไปทำอะไรอีกคะ
ที่เราทุบเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปเอาน้ำไปต้มกับขี้เหล็กครับ
ก็เอาไปทำได้เหมือนกันค่ะแต่เห็นแบบหนังผืนหนึ่งที่เราเห็นเมื่อตอนแรกมันใหญ่มากพี่บรรจงทำเยอะมากปกตินี่คือทำไว้กินหรือทำไว้ขายคะ
ครับทำได้ครับครับ ครับ ทำไว้ขายครับ
ขายไงคะ
ก็ขายหนึ่งเส้นหนึ่ง10 บาทครับ
อันนี้นะ10 บาท
ครับ10 บาทครับเขาขายสดๆนะครับที่เป็นแห้งธรรมดาครับถ้าเราเผาให้ก็20
เราขายสดๆ
บาทครับ
ต้องบอกว่าหนังควายนั้นสามารถนำมาทำเป็นอาหารได้หลากหลายเมนูครับแต่ไม่ว่าอย่างไงก็ต้องนำหนังนั้นมาตากแห้งและเผาไฟจนดำซะก่อนถึงจะสามารถนำไปประกอบอาหารได้นะครับซึ่งหลังจากเผาก็จะต้องใช้ค้อนมาทุบเขม่าดำๆที่ติดกับหนังควายออกซะก่อนซึ่งวิธีการนี้ยังช่วยหนังควายนุ่มขึ้นอีกด้วยล่ะครับและเมื่อได้หนังควายที่ขาวๆแบบนี้แล้วจะกินกันเองเพื่อความอร่อยหรือจะนำไปขายสร้างรายได้ก็สุดแท้แต่ต้องการเลยล่ะครับคุณผู้ชม
เป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องราวของหนังควายที่ชาวนครพนมเอามาผ่านขั้นตอนกรรมวิธีต่างๆนะคะจนกลายเป็นวัตถุดิบในการทำอาหารเอาไปเผาไฟกินก็ได้
ครับผม
เอาไปแกงกินก็ได้นะคะโหต้องบอกว่า
แกงใส่ขี้เหล็กนะครับ
เป็นเมนูยอดฮิต
ยอดฮิตครับ
ของที่นี่เลยทีเดียวนะคะก็วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะพี่บรรจงแขกรับเชิญของเราวันนี้มากๆที่มาสาธิตขั้นตอนต่างๆให้เราได้ชมกันขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
แล้ววันนี้ค่ะโบลิ่งขอการันตีว่าวัตถุดิบหนังควาย
อึ้งทึ่งเสียว
อึ้งทึ่งเสียว